สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่อ้ออีกเช่นเคยนะคะ เจอกับพี่อ้อก็จะต้องมีเมนูอาหารอร่อยๆ แล้วก็มีวิธีทำที่ง่ายๆมาฝากทุกคนกันนะ วันนี้พี่อ้อจะชวนทุกคนมาทำแกงเขียวหวานเนื้อกันนะคะ ซึ่งก็เป็นแกงเขียวหวานที่พี่อ้อชอบมากๆเลยค่ะ พี่อ้อก็มีสูตรและวิธีทำที่ง่ายๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้พี่อ้อก็มีเคล็ดลับในการทำให้เนื้อนุ่มไม่เหนียวนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยค่ะ เนื้อที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นเนื้อวัวนะคะ พี่อ้อก็จะดูที่ลายเนื้อก่อนนะคะ ถ้าลายเนื้อเป็นลักษณะนี้พี่อ้อก็จะหั่นขวางค่ะ เราก็จะหั่นขวางลายเนื้อนะ จะได้ทำให้เวลาที่เราเคี้ยวเนี่ยก็ไม่เหนียวนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อที่นิ่มมากๆ ก็อาจจะเอาเนื้อไปหมักกับสับปะรดก่อนก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะหมักกับเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็หมักไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอามาแกงนะ แต่สำหรับวันนี้พี่อ้อก็จะเอาเนื้อมาแกงเลยค่ะ โดยที่ไม่หมักนะ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการที่จะทำให้เนื้อเขาไม่เหนียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อก็ใช้เป็นเนื้อวัวที่หั่นสไลด์เอาไว้แล้วนะคะ น้ำหนักประมาณสี่ขีดค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะ มะเขือพวงที่หั่นเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้เพื่อที่จะไม่ทำให้มะเขือดำนะ มีพริกแกงเขียวหวานหนึ่งขีดค่ะ แล้วพี่อ้อก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ มีพริกจินดาที่หั่นเป็นเส้นยาวๆนะคะ เพราะว่าพี่อ้อไม่มีพริกชี้ฟ้าค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แถวบ้านเนี่ยหาพริกชี้ฟ้ายากมากๆเลยค่ะ ส่วนผักก็จะมี ใบโหระพา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ที่พี่อ้อก็ฉีกเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ แม่บ้านสมัยใหม่อย่างเรานะคะ <laughs> ก็คงไม่พ้นกะทิกล่องนะคะ แต่พี่อ้อว่าเขาก็มีความอร่อยเหมือนกันนะคะ รสชาติอาจจะด้อยกว่ากะทิสด แต่ว่าก็ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่อ้อจะรวนเนื้อก่อนนะคะ โดยที่เราก็จะรวนเนื้อกับกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไปในกระทะสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ แล้วเราก็รวนกับกะทิ เราจะไม่รวนนานนะคะ จะรวนให้เขาสุกประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อที่เวลาตอนที่เราเอาไปแกง เนื้อเขาจะได้ไม่ต้องโดนเคี่ยวนานนะคะ คือเขาก็จะสุกจากตอนนี้ไปแล้วนะ แล้วเวลาเราเอาไปใส่ใน น้ำแกง เราก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็จะทำให้เนื้อไม่เหนียวค่ะ รวนให้สุกประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเพื่อที่เราจะ ผัดพริกแกงนะคะ พี่อ้อก็จะใส่พริกแกงแล้วก็กะปิลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดให้หอมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดจนพริกแกงหอมดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำล้างในกล่องกะทิ แล้วก็เติมลงไปอีกนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ น้ำแกงของเรามีเพียงพอค่ะ ก็รอให้กะทิเขาเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือแล้วก็มะเขือพวงลงไปค่ะ คนให้เขาโดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ มะเขือแล้วก็มะเขือพวงจะได้ไม่ดำนะ พี่อ้อก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา สักสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็อย่าเพิ่งใส่มากนะ เพราะว่าพริกแกงเนี่ยเราใส่กะปิลงไปแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความเค็มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วพี่อ้อก็ใส่รสดีลงไปหนึ่งช้อนชาเพื่อความกลมกล่อมนะคะ ทีนี้เราก็ชิมรสได้เลยค่ะ เอาให้ได้รสชาติกลมกล่อมตามที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้มะเขือก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อที่เรารวนเอาไว้ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ ใบโหระพาและใบมะกรูดค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็คนให้ใบโหระพาและใบมะกรูดเขาโดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ หลังจากที่แกงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่ดำนะ คือช่วงนี้เราก็ ไม่ใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาก็สุกมาแล้วนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนื้อก็สุกดีแล้วนะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อก็เป็นแกงเขียวหวานที่มีความอร่อยมากๆเลยนะคะ บางคนก็อาจจะชอบทานกับขนมจีน หรือบางคนก็ชอบทานกับข้าวสวยนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะ แกงเขียวหวานเนื้อเป็นแกงเขียวหวานที่ทำไม่ยากเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาสูตรที่พี่อ้อทำเนี่ย ลองไปทำทานเองที่บ้านดูนะคะ รับรองค่ะว่าทำแล้วจะติดใจนะคะ และเนื้อก็ไม่เหนียวด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ